อาตมาจะไขความคำว่าไม่มีรสของ ความสุขความทุกข์เนี่ยอทุกขมสุขเนี่ย อาการไม่มีรสนั้นน่ะ มันจะมีลักษณะอย่างไร นะในขณะที่เราก็ตากระทบรูปก็รู้จักรูป หูกระทบเสียงก็รู้จักเสียง จมูกกระทบกลิ่นก็รู้จักกลิ่น ลิ้นกระทบรสก็รู้จักรส กายสัมผัสเสียดสีก็รู้จักอาการที่กระทบสัมผัส ปฏิฆะสัมผัสโส และมันเป็นยังไง ที่มันอุเบกขามันไม่ สุขไม่ทุกข์มันไม่ผลักไม่ดูดมันกลางกลาง มันเป็นอาการยังไง เช่น ยกเป็นรูปธรรม คุณ เกาผิวหนัง คุณเกาผิวหนังที่ไม่มีตรงที่มันไม่มีเชื้อ ที่จะคัน ที่จะรู้สึกคันหรือรู้สึกเจ็บ คุณเกาในตรงที่ไม่รู้สึกคันคันคุณชอบ เจ็บคุณไม่ชอบ เพราะไปเกาถูกตรงที่เจ็บคุณไม่ชอบ เกาถูกตรงที่มีเชื้อมันจะเจ็บไม่ชอบ เกาถูกที่ตรงมีเชื้อที่จะคันที่จะมันที่จะอร่อยคุณชอบ คุณเกาถูกที่คันคุณอร่อย คุณเกาไม่ถูกที่คันคุณเฉยๆ นี่เป็นรูปธรรมยกตัวอย่างให้ฟัง คุณสัมผัสเสียดสีผิวกายของคุณส่วนใดก็แล้วกัน ก็แล้วแต่คุณสัมผัสเสียดสีส่วนใดที่คุณไม่มีสมมุติว่า อาการสมมุติไปยึดตรงสมมุตินั้นว่าถ้าได้แตะตรงนี้แล้วต้องเกิดรสชื่นใจชอบใจ เช่นคุณได้หอมแก้ม ได้เอาจมูกไปแตะแก้มโอ้ยชื่นใจ ทั้งๆที่มันไม่ได้มีชื่นใจเลยมันก็เหมือนกับเอามือไปตอกกับโต๊ะอย่างนี้แหละไปสัมผัสกับโต๊ะอย่างนี้นั่นแหละ แต่คุณสมมุติเองว่ามันได้ชื่นใจ แล้วก็แบ่งว่าเรื่องเพศก็ชื่นใจแบบผู้หญิงผู้ชายบวกลบผู้เพศหญิงเพศชาย ถ้าได้แตะได้ต้องไม่ใช่เพศหญิงเพศชายถ้าเอ็นดูได้แตะได้จูบได้หอม หอมเด็กๆหรือหอมคนที่เรานับถือเราที่เราบูชาเคารพได้หอมได้ดม ได้แตะสัมผัสเสียดสี เราก็ชื่นใจ ที่จริงก็เท่ากับเอา มือไปแตะมือเอามือไปแตะผิวหนังตรงไหนเอามือไปแตะโต๊ะโต๊ะอย่างนี้มันก็เหมือนกันแตะแรงมันก็เจ็บ แตะพอสมควรมันก็สัมผัสเสียดสีเฉยๆ เท่านั้นเอง แต่พวกซาดิสหรือพวกมาโซคิส ได้แตะแรงโอ้โหได้จูบแรงๆได้กระแทกแรงๆ ได้สัมผัสแรงๆมันยิ่งดีมันยิ่งมัน นี่พวกยุโรปเขาไม่เข้าใจเขาจะมีแรงจัดจ้านพวกนี้ คนไทยยังมีวัฒนธรรมที่ มันยะมันยัง หรือรู้ว่ามันไม่ดีไม่สุภาพ ไทยมี แต่ยุโรปมันไม่มีขอบเขตอันนี้มันถึงวิถานโอ้โหจัดจ้าน แล้วคนไทยก็ไปแอบเอาอย่างยุโรปมา บ้าบอคอแตก สรุปแล้วอาการเกาไม่ ไม่ไปตรงที่ไม่มีเชื้อคัน หรือไม่มีเชื้อเจ็บ เกาตรงไหนตรงนั้นแหละคุณสัมผัสที่เป็นอุเบกขา เป็นการรู้สัมผัสเฉยๆว่าอ๋ออย่างนี้ นั่นนี่อะไรเนี่ยมันก็มันก็ถูกอะไรสัมผัสเฉยๆ นี่คืออาการ อุเบกขา อทุกขมสุข เพราะฉะนั้นเรากระทบ เรารู้นะว่ามีอะไรกระทบ มีความร้อนกระทบมีความเย็นกระทบ เรารู้นะ ถ้าเย็นเกินก็ทนไม่ไหวร้อนเกินทนไม่ไหวถ้าเย็นนี้พอใช้ได้แต่ถ้าไปสมมติว่าเออถ้าเย็นเท่านี้ชอบถ้าเย็นไม่เท่านี้ไม่ชอบ ร้อนไม่ร้อนต้องร้อนเท่านี้ชอบร้อนไม่เท่านี้ไม่ชอบ สัญญายะนิจจานิการไปกำหนดยึดตรงไหนตรงไหนเอาเองของใครของมันทั้งสิ้น ละเอียดละออไม่เท่ากันเลย นี่คือความโง่อวิชชาของคนไปยึด ยึดตั้งเอาไว้ตรงไหนแต่สัญญายะนิจานิของใครใครไปกำหนดหมายว่าตรงนี้ล่ะเอาตรงนี้ ต้องอย่างนี้ไม่ไม่เปลี่ยนแปลงไปจากใจเลยว่านิจจังนิจจานิ เที่ยง ถ้าคุณเออไม่ได้เท่านี้ก็ไม่เป็นไรนิดหน่อยกว่านี้ก็เอาน้อยลงไปยิ่งดี คุณก็เจริญ ยิ่งมากยิ่งดีคุณก็เสื่อม เท่านั้นเอง นะ วันนี้ไขความเรื่องอาการสัมผัสแตะต้องที่เป็นอุเบกขาไม่ทุกข์ไม่สุข ด้วยเป็นรูปธรรม แตะรสที่ลิ้นก็เหมือนกัน คุณก็รู้ว่ารสมันเปรี้ยวมันหวานมันเค็มเท่านี้เท่านี้ แต่ถ้าคุณไม่มีการสมมุติว่าโอ้ถ้าเปรี้ยวมากกว่านี้เปรี้ยวน้อยกว่านี้ เกินความเป็นจริงของมันที่เอามิเตอร์ไปวัดค่าค่ามันได้เท่านี้ แต่คุณจะต้อง ชอบมากกว่านี้ หรือไม่ชอบเท่านี้ลดน้อยน้อยกว่าจริงตามค่าของมิเตอร์ที่วัตถุมันวัดกันและค่ามันเท่านี้ คุณต้องการน้อยกว่าค่า นั่นต้องการมากกว่าค่านั้นนั่นแหละคุณผิดความจริง แต่ถ้าคุณ กำหนดเท่านั้นน่ะมันเปรี้ยวเท่านี้ค่ามันเท่านี้ ก็เท่านี้